à đang luôn rồi mấy rồi mấy Đó. mấy mấy không mấy hả nhìn mấy nhìn à? mấy nè anh เออไปเอานั่งลงนั่งก่อนเอกินไหมอร่อยไหมเอ้ไม่ได้นั่งลงก่อนนั่งก่อนนั่งเออมาใกล้ๆมานี่มาเป๊ะนี่ก่อนเขี่ยมาเขี่ยมานอนนี่เดียวมานี่เขี่ยมานี่เอามานี่เอาข้อเอาข้อ นั่งลงนั่งลงมานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเรื่อนเดียวนั่งลงก่อนนั่งดีๆเอ๋เถิดมาเถิดมาใกล้ใกล้มาใกล้ๆมาใกล้ๆเถิดมาเถิดมาใกล้ๆเร็วเถิดมานี่เร็วมาเลยเถิดมานี่เออเออนั่งลงเออสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนอยู่ไหมอยู่ไหมอร่อยไหม

Look at it.